ยี่สิบ อันดับความผิดพลาดในการก่อสร้าง อี พี สิบหก สวัสดีครับทุกคน ผม POMSTER นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูความผิดพลาดในการก่อสร้างนะครับ ซึ่งเราก็มาถึง อี พี สิบหก แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่คอยติดตามมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความผิดพลาดใน อี พี สิบหก เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันดับ ยี่สิบ นี่มันต้นไม้อาถรรพ์หรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมเขาไม่ตัดออกเลยเนี่ย ลำบากคนเดินไปเดินมานะครับเนี่ย อันดับ สิบเก้า สังเกตว่าบันไดฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นบันไดปกตินะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นทางขึ้นของมนุษย์ล้อ แต่ที่มันผิดพลาดเนี่ยก็คือถ้ามันจะชันขนาดนี้นะครับ ผมว่าหัวทิ่มแน่นอน อันดับ สิบแปด ถ้าเขาจะทำประตูมาสูงขนาดนี้นะครับ เขาคิดว่าคนที่ใช้ประตูนี้เนี่ยจะเป็นนักบาสเกตบอลใน เอ็น บี เอ หรือเปล่าครับเนี่ย อันดับ สิบเจ็ด แล้วที่เขาทำบันไดมาสองขั้นเนี่ยเขาจะให้เดินขึ้นไปไหนครับเนี่ย อันดับ สิบหก ผมอยากให้ทุกคนสังเกตตรงราวจับให้ดีๆนะครับ ผมว่ามันวางผิดองศานะครับเนี่ย อันดับ สิบห้า ผมคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะนั่งที่ยังไง เห็นภาพนี้แล้วเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนไปดูวิดีโอนี้จริงๆ
Ai, ai, socorro. Ai, ai, socorro. Ai, viado, que que é isso? Ai, que nojo! Ai, desculpa. Ai, ai, desculpa. Que nojo, sai daqui! Ai, ai, que nojo!
เอ่อ อยากจะถามเขาว่าเหม็นไหม อันดับ สิบสี่ ผมคิดไม่ออกเลยถ้าผมขับรถไปแล้วไปเจอถนนแบบนี้เนี่ย แล้วจะให้ผมขับเลนไหนครับเนี่ย อันดับ สิบสาม ผมคิดว่าเขาให้นางแบบเดินผ่านนะครับ ดูช่องเล็กนิดเดียวเนี่ย ถ้าคนทั่วไปเดินไปเนี่ย ติดพุงแน่นอน อันดับ สิบสอง ทุกคนลองดูตรงหน้าต่างนะครับ ผมคิดว่าเขาทำหน้าต่างผิดที่หรือเปล่าครับ อันดับ สิบเอ็ด แล้วไอ้ถนนแบบนี้เนี่ย ทุกคนครับ ถนนแบบนี้เนี่ย เขาจะให้รถวิ่งยังไงเนี่ย อันดับ สิบ ทางม้าลายนี้เนี่ย ช่างก่อสร้างเนี่ยเขาทำผิดมุมหรือเปล่า เห็นทางม้าลายแบบนี้เนี่ย คิดถึงคุณยายคนนี้เลย
Won't you take me higher now, somewhere that we can feel brand new? 'Cause I know that this could be a good life. I know that this could be a Good life if we want it.
อันดับเก้า ราวบันไดแบบนี้เนี่ย แล้วเขาจะเปิดประตูกันยังไงเนี่ย อันดับแปด เห็นส้วมแบบนี้เนี่ย คงลำบากใจน่าดูเลยเวลานั่งขี้เนี่ย อันดับเจ็ด เอ่อ ผมอยากให้ทุกคนมาดูตรงประตูนี่ครับ เขาตัดออกไปครึ่งหนึ่ง แล้วข้างล่างเนี่ย เขาไว้ทำอะไร อันดับหก ถ้าต้นไม้มันจะมาขวางทางอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าโค่นทิ้งดีกว่า อันดับห้า อยากให้ทุกคนดูตรงบันไดนะครับ โอ้ ทางเดินขึ้นไปอย่างดี พอถึงชั้นบนสุดของบันไดเนี่ย ดันมีราวจับมาขวางซะงั้น เห็นบันไดแบบนี้แล้วเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนไปดูพี่คนนี้จริงๆ ผมบอกพี่แล้ว อย่าบิดหมดปลอก อันดับสี่ แล้วไอ้บันไดนี้เนี่ย เขาจะขึ้นลงยังไงครับเนี่ย อันดับสาม ผมอยากให้ทุกคนดูประตูทางออกจริงๆ แล้วเขาจะมีไว้ทำไมเนี่ย อันดับสอง ราวกั้นข้างล่างบันไดเนี่ย เขามีไว้ทำไมครับเนี่ย ไว้เพื่อความสวยงามหรือเปล่า อันดับหนึ่ง เอ่อ ทุกคนดูก๊อกน้ำนี่ครับ ทำมายาวขนาดนี้ ไปล้างมือทีเนี่ย โอ้เปียกทั้งตัวแน่นอน รู้หรือไม่ ตึกที่สูงที่สุดในโลก คือตึกเบิร์จคาลิฟา ซึ่งสร้างขึ้นในประเทศดูไบ ซึ่งมีความสูง แปดร้อยยี่สิบแปด เมตร หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสิบหกจุดห้า ฟุต ซึ่งเบิร์จคาลิฟานี้สูงกว่าหอไอเฟลถึง สาม เท่าเลยทีเดียว